สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaPa Dew Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีสาระดีๆนะครับ จะมาพูดให้กับคนที่กำลังคิดจะเปิดแต่ลังเลนะครับ ว่าอยากจะเปิดแบบไหนดี อันนี้เฉพาะของแฟลชนะครับผม เฉพาะของแฟลชนะ เพราะว่าผมไม่ทราบว่าของค่ายอื่นเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนของแฟลชหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยแต่อันดับแรกนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับแล้วเรามาฟังกันเลยครับ ก็เรามาเข้าสู่สาระของวันนี้นะครับ ที่ผมอยากจะมาพูดให้ฟังว่าหลาย ๆ คนเนี่ยถามผมกันเข้ามามากเลยนะครับ ว่าเปิดแบบไหนดีครับผมระหว่างรับของหน้าร้านหรือ DC นะครับ ผมจะพูดแค่ข้อดีข้อเสียของแค่รับหน้าร้านกับ DC นะครับผมจะไม่พูด hub นะเพราะ hub เนี่ยมันถือว่าใช้งบสูงมากเลยครับผม อันดับแรกนะครับ เราก็มาฟังวิธีเอาข้อดีข้อเสียของการเปิดแบบรับหน้าร้านอย่างเดียวก่อนนะครับ การเปิดแฟลชเนี่ยถ้าเราใช้แบบ หน้าร้านอย่างเดียวนะครับ คือคำว่าหน้าร้านอย่างเดียวคืออะไร คือการที่เราเปิดแล้วมีอุปกรณ์ แค่มีผมทำให้ในคลิปแบบต้นแล้วนะครับ ว่าวิธีเปิดในใช้อุปกรณ์อะไรบ้างมีแค่คอม ตาชั่งเครื่องปริ้น แค่นี้ครับผมเราก็สามารถเปิดร้านได้แล้วนะคำว่ารับหน้าร้านคือเราเพียงแค่รับของหน้าร้านที่ลูกค้าเดินเข้ามาส่งนะครับ ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือ1ลงทุนน้อย นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่จะเปิดเนี่ยหนึ่งอันดับแรกเนี่ยคอมเราน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ ตาชั่งก็ไม่แพง เราก็แค่ซื้อเครื่องปริ้นกับกระดาษนะครับ มาทำนะครับ หนึ่งลงทุนน้อยนะครับ แล้วก็สองคือเราไม่ต้อง มีอะไรมากมายครับผมหน้าร้านเล็ก ๆ ก็ได้เปิดตรงไหนก็ได้แซมกับตรงไหนก็ได้ เราไม่ต้องมีรถไปส่งของ เราไม่ต้องมี พนักงานหลายคนนะครับ เราทำงานคนเดียวก็ได้หน้าร้านครับผม เหมือนที่ผมบอกว่าเนี่ย ทุกอย่างผมเนี่ย ถ้าเกิดรับหน้าร้านอย่างเดียวแล้วผมขายโมเดลไปด้วย ผมขายกาแฟไปด้วยเนี่ยผมสามารถทำงานคนเดียวก็ได้ครับ การคีย์ของเนี่ยถ้าเกิดของมาทีละชิ้นสองชิ้นเราใช้เวลาแป๊บเดียวเองเราไม่จำเป็นต้องมีลูกน้องก็ได้นะครับนี่คือข้อดีนะ แล้วก็เรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลงทุนน้อย ไม่ต้องมีลูกน้องทำคนเดียวได้นะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีเหมือนกันนะข้อเสียคือ เราเนี่ย จะไม่ได้เงินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะได้ รายได้ไม่เท่ากับระดับสูงขึ้นไปอีกนะครับ แต่มันอยู่ที่จำนวนของนะ ข้อเสียมีไม่เยอะหรอกครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีแค่เราจะได้เงินน้อยกว่าเขาแค่นั้นเอง เรามาฟังข้อดีข้อเสียของการเปิดเป็น DC นะครับ DC คืออะไร DC คือการเปิดที่เราจะต้องนำของไปส่งยังคลังเหมืองด้วยตัวเองนะครับ เหมือนกับวันนี้นะครับ เรามีของมาส่งเราอยู่ที่100ชิ้น พอ100ชิ้นเสร็จปุ๊บเราจะต้องตัดรอบไม่เกิน สมมุติเขาให้เวลาเรามาไม่เกินบ่าย 3:30บ่าย 3 โมงเราจะต้องสแกนของเตรียมขึ้นรถเสร็จแล้วครับผมใน100ชิ้นนะ การสแกนของขึ้นรถเนี่ย ใน100ชิ้นเราก็ต้องใช้ระยะเวลา เราก็ต้องใช้ คนช่วยด้วยนะครับเพราะนั้นเรามาพูดถึงข้อดีนะครับข้อดีก่อนนะครับข้อดีคืออะไรการเปิด DC เนี่ย เหมือนที่ผมบอกว่าวันหนึ่งเรารับได้ของ100ชิ้น เราได้กำไรหน้าร้านแล้วนะครับ100ชิ้น แล้วเรายังได้ค่าขนส่งไปยังคลังอีกต่อกล่องกล่องละ 1.50 บาทครับผม ถ้ากับว่าคุณได้กำไร2ต่อนะ คุณได้กำไร2ต่อนะครับผม คือได้กำไรหน้าร้านแล้วแล้วก็ได้กำไรต่อกล่องด้วยแต่เราไม่ใช่ได้เป็นรายวันนะครับต่อกล่องเนี่ย เขาจะให้เรามาเป็นรายเดือน ทั้งแบบส่งธรรมดาทั้งส่ง COD แล้วก็ ต้องทำใบส่งไปให้เขานะครับแล้วเขาจะเอาเงินเข้ามาในระบบสมมติเดือนเดือนหนึ่งเราได้ค่าส่งตรงนี้มา 5,000 บาท เขาก็จะใส่มาให้ในระบบเราเลย 5,000 บาทถ้ากับเราไม่ต้องเติมเงินเข้าไปในระบบเราก็จะได้เงินนั้น 5,000 บาทเหมือนเป็น เงินเดือนให้เราอ่ะแต่อยู่ที่ว่าเราได้ของมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองครับ เนี่ยเราก็มาพูดถึงข้อเสียของ DC นะครับ DC เนี่ยการที่เรานำของไปส่งเนี่ยอันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมี รถขนส่ง1คัน เราจะต้องมีมือถือ Android 1 เครื่อง ถ้าคนที่ไม่มีหรือมีอยู่แล้วเนี่ยบางครั้งมันก็ถือว่าเป็นการลงทุนนะครับเพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งการเราจะต้องนำรถไปส่งที่คลังเนี่ยเราต้องมีค่าน้ำมันนะครับ ถ้าเกิดคลังอยู่ไกลเกินไปมันก็ไม่ค่อยโอเคนะเพราะทุกวันนี้ค่าน้ำมันก็แพงนะครับแต่ถ้าเกิดเหมือนของผมเนี่ยคลังอยู่ประมาณ2กิโลนะครับก็ถือว่าเรายังโอเคอยู่ครับผมแล้วก็ข้อเสียถัดมานะครับคือการที่คุณมีของเยอะเนี่ย อันดับแรกคือลงทุนสูงแล้วนะอันดับ2นะครับพอคุณมีของเยอะเนี่ยสมมุติว่าในช่วงเวลาบ่ายสามเนี่ยคุณจะต้องสแกนของเนี่ย ถ้าคุณสแกนด้วย รับหน้าร้านด้วยเนี่ยบางครั้งการสแกนของของคุณอาจจะมีตกหล่นนะครับไม่งั้นแล้วมันจะมั่ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะต้องมีคนช่วย1คนนะอย่างน้อยๆก็ต้องมีผู้ช่วย1คนถ้าคุณไม่มีเขาเรียกว่าอะไรพรรคพวกหรือเพื่อนที่สามารถไว้วานได้คุณก็ต้องจ้างลูกน้องนะครับ1คน แต่เหมือนน้องผมเนี่ย ผมจะให้แฟนผมเนี่ยช่วยสแกนของให้ครับก็ถือว่าแล้วผมก็มีลูกน้องในร้านอยู่แล้วด้วย คือเราก็ใช้ลูกน้องคนคนเดียวเนี่ยในการช่วยงานหลายๆอย่างนะครับมันเลยทำให้ตัวผมเนี่ยสามารถ ตัดปัญหาตรงนั้นไปได้นะครับ ข้อเสียอีกหนึ่งข้อหลักๆเลยนะครับของการเปิด DC เนี่ยสมมุติว่าต้องให้ผมมีระยะทางที่ผมบอกว่า ไปคลังภายใน2กิโลนะครับแต่ถ้าวันวันหนึ่งเนี่ยผมได้ของน้อยเนี่ย การที่เราจะขับรถไปกลับ2กิโลต่อวันเนี่ยถ้าได้ของน้อยบางครั้งค่าน้ำมันมันก็ไม่คุ้มครับผม เพราะมันไม่คุ้มปุ๊บกลายเป็นว่าเดือนเดือนหนึ่ง ครับก็กลายเป็นว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย เงินที่เราได้มาในระบบเนี่ยที่เขาให้มา จากค่าขนส่งเนี่ยก็จะกลายเป็นค่าน้ำมันไปหมดครับผมกลายเป็นไม่ใช่กำไร <laughs> กลายเป็นค่าน้ำมันนะครับพอช่วงหลังๆเนี่ย พอโควิดมันเริ่มซาลงเนี่ยคนก็เริ่มส่งของน้อยลงนะครับสำหรับที่รับของผมนะเริ่มมี walk in น้อยลง ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำก็ยังมีอยู่นะครับแต่เริ่ม walk in เนี่ยเริ่มน้อยลงแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่กำลังจะเปิดเนี่ยก็ต้องลองชั่งน้ำหนักดูดีๆนะครับว่าทำเลที่คุณเปิดเนี่ย เหมาะสมไหมกับการเปิดเป็นอะไร คุณมีลูกน้องไหมคุณมีรถคุณมีอะไรพร้อมที่จะ support งานของคุณไหม ถ้าเกิดว่าคุณชั่งน้ำหนักไปแล้วเนี่ยคุณอยากลงทุนน้อยแล้วได้กำไรระยะยาวเปิดแบบผมแนะนำเลยว่าเปิดหน้าร้านครับผมเปิดหน้าร้านนะแต่ถ้าเหมือนผมที่ว่าผมมีลูกน้องอยู่แล้วโดยที่ผมไม่ต้องจ้างเวลาผมเปิดร้านขนส่งขึ้นมาเนี่ยว่าผมมีลูกน้องในร้านที่ต้องคอยทำงานนู่นทำงานนี่อยู่แล้วเนี่ยผมก็สามารถไหว้วานลูกน้องให้มาช่วยได้ไปส่งของได้ ไปรับของได้ถ้าก็ว่าตัวผมเนี่ย มีหมดอยู่แล้วทุกอย่างนะครับผมก็เลยลงทุนที่จะเปิดเป็น DC ลองไปชั่งน้ำหนักดูครับใครที่กำลังจะเปิดนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าพยายามเปิดธุรกิจขนส่งหน้าเดียวนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันไปได้ยากครับผม ยังไงคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ใครก็ฝากกด ไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับอยากรู้สาระอะไรดีๆอีกก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับหรือทักมาถามผมได้เลยนะยังไงคลิปนี้ก็ฝากด้วยสวัสดีครับ